สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราพามาไหว้นะคะ สักการะขอพรบูชานะคะ พระพุทธเจ้าทันใจมุนีศรีมงคลนะคะ ในวันที่2นะคะของปีใหม่นี้นะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ ได้มานะคะมาไหว้ขอพรท่านนะคะ ที่วัดป่าบ้านจบกนะคะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะคะ ก็ขอมอบความเป็นสิริมงคลนะคะ ต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมได้ชมด้วยกัน ก็จะมีนะคะพญานาคนะคะ อยู่ด้านข้างของหลวงพ่อทันใจนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นพญานาคสีเขียวนะคะ สีเขียวทอง พามาชม วันนี้พามาชมและไหว้นะคะสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจ พระพุทธเจ้าทันใจมุนีนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าบ้านจบกจังหวัดสุรินทร์พาเพื่อนๆมาชม ขอพรท่านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล สิ่งใดๆที่คิดและปรารถนานะคะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทันใจนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ ฝั่งขวาของท่านจะเป็นพญานาคนะคะพญานาคสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นพญานาคราชสามเศียรนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็จะมีภาพวาดนะคะ พุทธประวัตินะคะ จะมีภาพวาดพุทธประวัติล้อมรอบนะคะ องค์พระพุทธเจ้าทันใจ เพื่อนๆท่านผู้ชม ตกแต่งลานธรรมนะ เป็นด้านหน้าลานธรรม ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ ของวัดป่าบ้านจบก พามาดูฝั่งซ้าย ทางซ้ายก็จะเป็นพญานาคนะพญานาคสีขาวเงินนะคะ สีขาวเงิน อยู่ด้านข้างฝั่งซ้าย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวย สวยมากเลยเป็นพญานาคสามเศียรนะคะที่ สร้างขึ้นนะคะ อยู่ ล้อมรอบนะคะ องค์พระพุทธเจ้าทันใจนะคะ เป็นพญานาคหนึ่งคู่สีเขียวนะคะ สีเขียวทองแล้วก็สีเงิน สีเงินทอง ประมาณนี้ นะคะ พญานาคที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ ถ่ายให้ รอบตัวท่านเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น